โอ้ย นี่พี่น้อง ผมมาเห็นตอน ตอนเที่ยงเขาเจ้าเริ่มเจาะ ใส่น้ำใส่น้ำไหลแล้วครับพี่น้อง อู้น้ำคือเป็นสีคือเป็นน้ำแบบนี้วะ ตอนเช้านี่ใส่ลมเป่าครับพี่น้อง ลงเจาะลึกแล้ว ใส่น้ำไหลครับพี่น้องอุ้ยวะ เนี่ยรถเจาะเขาเจ้า บักยางไงเลยครับผม 안녕하세요 สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนองวรรณษาสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเจาะน้ำของประเทศเกาหลีใต้นะครับเด้อเจาะน้ำเพื่อการเกษตรนะครับผม โอ้นี่เขาเจ้าก็เอาน้ำมาล้องหน่อยนึงน้ำโอ้ถ้าน้ำล้องหน่อยๆท่อหน่อยๆนะครับพี่น้อง สายยางน้อยๆเอาไปล้องนิดนิดหน่อยโอ้นี่สายไปล้องหน่อยๆนี่ตัวนี้ เขาไม่ได้ใส่น้ำหลายเด้พี่น้อง นี่ การเจาะน้ำของบ้านเขาเจ้าโอ้เป็นดิน มันเจอดินนี่ยังว่าดินขาวๆเพิ่งดูน้ำหนทางครับพี่น้อง นี่นะครับไม่รู้ว่าได้กี่เมตรแล้วนะครับเขาเจ้าสิเจาะร้อยห้าสิบเมตรนะครับเด้อเขาเจ้าเจาะร้อยห้าสิบเมตรครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เขาเจ้าเฮ็ดกันแบบไหนนะครับเด้อผมอันนี้ของบ้านเมืองไทยเขาผมบ่ได้เห็นรถแบบนี้แต่ว่าเมืองไทยเขาก็มีคือกันกะ บ้านเขาก็ระบบเดียวกันนี่แหละครับผมแต่ว่าผมกะเพิ่งได้มาเห็นจ๋าๆก็คือมาเห็นอยู่เกาหลีครับผมไปดูส่งอยู่ไอ้ เราจะว่าสิเจาะน้ำมันมาสั่นรถตัวผมเนาะ วันนี้สนองวรรณษามีโอกาสได้มาดู การเจาะน้ำเจาะน้ำของประเทศเกาหลีใต้นะครับคอเรียนะครับผม โอ้ยมามาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งเหล็กเจาะเขาเจ้ารูปท่อนเจาะบักใหญ่หนึ่งไม่ยังควรคุบเลย เขาเจ้าใส่ลมนะครับพี่น้อง ใช้ลมนะครับนี่ เจาะด้วยลม นี่เขาเจ้าสิเปลี่ยนนะครับนี่เบิ่งอันบักใหญ่เลย นี่นี่นี่พี่น้องเขาเจ้าสิเปลี่ยนเหล็ก บ่รู้ว่าเจาะได้ เจาะได้โดนไปไหนแล้วบ่รู้ โอ้โหนะครับผมพุ่น เอาลงมาป่ะนี่ โอ้ยไปยืนนี่สูบยาใส่กันกึบหมุนมานี่ โอ้โห นะครับ
구멍을 잘 맞춰야 된다 뭐라하다가
<laughs> แล้วว่าอย่างวะนี่ นี่ครับพี่น้อง เจาะแป๊บเดียวจอบเดียวหมดแป๊บเดียวครับเหล็กนี่ท่อนนึงนี่ แต่ว่าผมมีเวลาแป๊บเดียวนะครับเด้อผมมาให้เบิ่งซื้อวิธีเจาะของเพิ่น บ่รู้ว่ามันสิเลี้ยวตอนไหนนะครับพี่น้อง ปวดอ่ะโอ้ย บ่ได้ใส่น้ำคือบ้านเฮาเด้ ใส่ลมอย่างเดียวครับพี่น้อง ลมมันนี่เป่าดินเป่าหยังกระเด็นขึ้นมาครับ นี่มาเบิ่งเครื่องเจาะห่านเจาะเขาเจ้า โอ้ยครับพี่น้องมาตรฐานขนาด ผมว่าถ้าของเมืองไทยก็ต้องเป็น ของ ที่ว่าเขาเจ้ามาเจาะแบบรัฐบาลนี่จะมีอยู่ครับบักใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อ เครื่องเจาะบ้านเฮาก็จะแตกต่างกันเมื่อเบิ่งท่อครับนี่ท่อบักใหญ่อู้ อันนี้น่าจะเป็นท่อ สิบห้าเส้น สิบโวสิบ แพ็กโอสิบนี่ดิโอ้ร้อยห้าสิบเส้นครับนี่กว้างกว้างร้อยห้าสิบเส้น บ้านเฮา ถ้านับเป็นนิ้วผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ครับนี่ พอแปดนิ้วบ่หรือสิบนิ้วบ่รู้เด้อ บ่แน่ใจ เนี่ยนะโอ้แสดงว่าจอล่องลึกครับพี่น้องนี่ท่อบักหลายนึง มาเบิ่งนี่เครื่องคอมพิวเตอร์ไอ้คอมเพรสเซอร์เขาเจ้า นี่ครับ เขาเจ้าใส่ลมครับผม เจาะด้วยลมนะครับนี่คอมเพรสเซอร์ โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง พวกน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ผมไม่รู้ว่าเขาเจาะลึกปานใดนะครับ ดินแตกพากๆขึ้นมาเลย บ้านเฮานี่ส่วนหลายจะใส่น้ำเนาะครับเนาะอันนี้เขาเจ้าใส่ลมครับผม เจาะด้วยลมนะครับนี่ ที่ดินตรงนี้ ที่ดินตรงนี้ก็หลายไร่นะครับพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหน้านี่ ได้เขาไร่ละตันกว่านี่ ที่ดินแปลงนี้นะ ได้ข้าวไร่ละตันกว่านะครับเกือบสองตัน แต่ปีนี้เขาเอาดินมาถมหมดเลย ดินมาถมหมดไปถึงนู่นเลยนะครับผมเขาจะทำเป็น เป็นอ่าโรงโรงเรือนปลูกดอกไม้ทั้งหมดนะครับ ได้เขาไร่ละตันกว่าขายตันละห้าหมื่น ห้าหมื่นบาท เขาบอกว่ามันได้หน่อย เขาเลยสิพากันเฮ็ดหน้าไอ้เฮ็ดดอกไม้เอาพี่น้อง ได้เฮ็ดดอกไม้ได้เงินหลายกว่าเพราะว่านายจ้างตุกี้นี่เฮ็ดหน่อยๆนี่ ได้เงินหลายร้อยร้อยล้านวอนแล้ว นะครับ แต่ว่ามื้อนี้นี่วันที่เท่าไหร่วะวันที่สามบ่เบิ่งดูยังมีแม่คะนิ่งอยู่ยังหนาวอยู่เกาหลี เกาหลียังหนาวอยู่พี่น้องเบิ่งดู มาเบิ่งยังยังเป็นแม่คะนิ่งอยู่นี่อากาศยังหนาวอยู่ดิ นี่ครับ เกาหลีนี่ นี่เบิ่งดูแม่คะนิ่งยังยังยังหนาวอยู่ครับพี่น้อง น้ำเขาเจ้าก็เริ่มปล่อยมาแล้ว อันนี้เขาเจ้าก็เอาปุ๋ยว่านว่านปุ๋ยว่านหยังแล้ว ว่านปุ๋ยแล้วเขาเจ้าก็ไถกบไว้นะครับพี่น้อง ผู้ใดมีขี้งัวก็เอาขี้งัวมาลง เออ อ๋อแตกพากๆออกเลยครับพี่น้องผมเวลาดินดินขึ้นมานี่คนที่เอาพั่วก็เอาพั่วตักดินออกครับพี่น้อง ข้ามันบ้านเฮานี่เขาเจ้าเสียน้ำไหลให้มันไหลไปน้ำน้ำเนาะครับเนาะ แต่ว่าเกาหลีนี่เขาเจ้าสิใส่พั่วตักออกแบบนี้เนาะครับเนาะ ผมก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้ว ตอนเขาเจ้าเลี้ยวคือสิบ่เห็นดอกครับเพราะว่า ผมเฮ็ดงานครับโอ้ยว่าพุ่นอ่ะ โอ้โหนะครับ เขาเจ้าก็บอกผมดีดีเด้อครับพี่น้องว่าถ้าเขาถาม เขาถามเขาเจ้าบ่รู้เรื่อง โอ้ อู้ เนี่ยกวาดเอาผู้กวาดกวาดแล้วนี่ กวาดดินออกครับนี่กวาดดินออก ผู้หนึ่งบังคับเครื่องผู้หนึ่งกวาดออกโอ้ยเอา นี่พี่น้อง ผมมาเห็นตอน ตอนเที่ยงเขาเจ้าเริ่มเจาะ ใส่น้ำใส่น้ำไหลแล้วครับพี่น้อง อู้น้ำคือเป็นสีคือเป็นน้ำแบบนี้วะ ตอนเช้านี่ใส่ล่มเป่าครับพี่น้อง ลงเจาะลึกแล้ว ใส่น้ำไหลครับพี่น้องอุ้ยวะ เนี่ยรถเจาะเขาเจ้า บักยางไงเลยครับผม เดี๋ยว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 โอ้ย บ่รู้ว่าเจาะบ่รู้ว่าเขาเจ้าเจาะกี่เมตรนะครับเด้อ ผมมามือเช้านี่ ผมมาถ่ายข้าวหนึงเขาเจ้าใส่ล่มเป่าเนาะ ใส่ล่มเป่าเป่าเป่าขึ้นมานี่เสียงคอมพิวเตอร์ไอ้คอมเพรสเซอร์เครื่องลมบักยางไงเลยครับพี่น้อง อุ้ยวะ โอ้ลงโอ้ลงเร็วอยู่ตัวนี้ เอ้า ถ้าเจ้าได้ใส่น้ำอยู่บอกว่ามันคือมีน้ำออกมาวะ โอ้น่าจะมีน้ำอยู่พี่น้อง นี่นะ เครื่องเจาะของเกาหลีเพิ่นนะครับเด้อ ของบ้านเฮากับประมาณเดียวกันนี่ละมั้งครับแต่ว่าอันนี้บักยางไงเลยนี่ โอ้ย เจาะไปเจออย่างเนาะมันคือจังกันขาวจันพานเนี่ยเนาะ มาเบิ่งท่อนี่ครับพี่น้อง เข้าเจ้าสิจ่อหู้นะครับพี่น้อง โอ้นี่เข้าเจ้าสิจ่อรู จ่อรูแบบนี้ตัวนี้ แสดงว่าเสียวลงหลายอู้ลงหลายนี่ท่อนี่สี่เมตรนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าห้าสี่สิบห้า นี่สี่สิบห้าเมตรเข้าเจ้าเสียวลงจักเมตรวะ อย่าว่าเอาลงเบิดนี่เด้อนี่เป็นหลายร้อยเมตรอยู่ดินี่ อ๋อตัว แพ็กโอสิบสามมิเตอร์ปาด จอล่องร้อยห้าสิบสามเมตรครับพี่น้อง แพ็กโอสิบสามมิเตอร์ก็คือร้อยสามสิบเมตรนี่ลงเบิดนี่ท่อมือนี่ครับพี่น้อง นี่เบิ่งนี่ท่ออันนี้เขาเจ้าสิท่อกันสุด อันนี้ท่อกันสุดยังบ่ทันได้ลงอยู่ติวะ อ๋อโถ่พ่อแม่พี่น้อง จอลงร้อยห้าสิบเมตรร้อยห้าสิบสามเมตรพะนะ โอ้โห นี่สิเปลี่ยนนั่นเลย เปลี่ยนเปลี่ยนท่อแล้ว ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อ ฝากพี่น้องแค่นี้ละนี่ละคือการทำหน้าการทำสวนทำไรของเกาหลีนี่ ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิพากันจ่อน้ำนะครับพี่น้อง น้ำตามคลองตามหยังก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็จ่อน้ำคลอง นะแต่ว่า น้ำที่เขาเจ้าจะใช้ ในการเกษตรที่ใช้ทั้งปีตลอดปีนี่ เขาเจ้าจะเจาะน้ำกัน เจาะน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มาเฮ็ดกับสวนนี่ถ้าว่ามีบ่อน้ำนี่บ่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าน้ำการเกษตรนี่เขาเจ้าก็ใช้น้ำแบบนี้ นะใช้น้ำแบบนี้เลยนี่สูบเขาเขาหน้าเขายังเลย นะครับแต่ว่าถ้า ถ้าจะเป็นสวนนี่เป็นเฮาแบบนี้นี่ต้องมีน้ำตลอดปีคือต้องเจาะน้ำครับพี่น้อง เจาะร้อยห้าสิบเมตรนี่อันนี้ นี่ถ้าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่เขาเจ้าก็สิใส่ท่อนี่ นี่ใส่เครื่องสูบน้ำเลยเครื่องสูบน้ำอยู่นี่เลยนี่เดี๋ยวจักน้อยเขาเจ้าก็มาตั้งแล้วเขาเจ้าก็สูบจากนี้เข้าไปไปใส่ให้ใส่หน้าเขาเจ้านะครับเนาะ แต่ว่าถ้าจะ ใส่น้ำใส่ในสวนในหยังตลอดปีนี่ก็คือว่าต้องเจาะน้ำแบบนี้ครับพี่น้องเอามาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นี่คือรถเจาะของเกาหลีนะครับเด้อเจาะน้ำบาดาลในเกาหลีใต้นะครับผม อ่ามาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ละผู้ใดมีคอมเมนต์ยังก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันตลอดมานะครับเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับหุ่นกับเขามาส่งนั่น สบายสบายบ้านนี้ <coughs> เขาเจ้าสั่งข้าวเขามากินกันเลยอยู่ทงไห้ทงหน้าเขาเจ้าก็มาเลยเดลิเวอรี่นะครับผมเนี่ย โทรสั่งเขาเจ้าก็มาส่งเขาให้มันนี่ สวัสดีครับ